ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา
ជំរាបសួរចាអលោកលោកស្រីនាងកញ្ញាជាទីគោរពនិងជាទីស្នេហា สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน รายการสนุกกับภาษาอาเซียน ภาษาเขมรก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ฟังตามวันและเวลาเดิมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ท่านผู้กำลังเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเครื่องดื่มชนิดต่างๆ เป็นพวกน้ำดื่ม น้ำชา น้ำแข็งโอเลี้ยง กาแฟเย็น กาแฟร้อนไปแล้วนะคะ วันนี้ก็จะขอนำเสนอเครื่องดื่มเย็นๆอีกสักชนิดหนึ่งนะคะ ก็คือนมเย็นค่ะสำหรับคำว่านมเย็น ภาษาเขมรจะออกเสียงว่า ตึกเซโร ตึกดอกโก ตึกเกาะ ตึกเซโร ตึกดอกโก ตึกเกาะ แปลว่านมเย็นนะคะ ก็เป็นการผสมคำยาวๆอีกแล้วนะคะ เป็นการผสมคำว่า ตึกเซโร ตึกเซโร แปลว่าน้ำเชื่อมนะคะ รวมเข้ากับคำว่า ตึกดอกโก ตึกดอกโก ที่แปลว่านม และกับคำว่า ตึกเกาะ ตึกเกาะ ที่แปลว่า น้ำแข็งนะคะ ตึกเซโล ตึกดอกโก ตึกเกาะ แปลตามรูปศัพท์ก็คือน้ำเชื่อม นม น้ำแข็งค่ะ คำว่าเซโล เซโล เป็นคำทับศัพท์จากภาษาฝรั่งเศสนะคะ แปลว่าน้ำเชื่อม ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือไซรัปนั่นเอง เซโลนะคะ ตึกเซโลก็คือน้ำเชื่อม ខ្ញុំយកទឹកសេឡូទឹកដកគោទឹកកកមួយកែវខ្ញុំយកទឹកសេឡូទឹកដកគោទឹកកកមួយកែវแปลว่า ฉันเอานมเย็นแก้วหนึ่งนะคะ พูดยาวเลยทีเดียว ถ้าจะบอกว่า นมเย็นเนี้ยอร่อยมาก ท่านผู้ฟังนึกออกไหมคะคำว่าอร่อย ตึกเซโลตึกดอกโกตึกเกาะนิชงันนะ ตึกเซโลตึกดอกโกตึกเกาะนิชงันนะ แปลว่านมเย็นนี้อร่อยมาก ถ้าเราจะถามเขาว่า นมเย็นแก้วละเท่าไหร่ นมเย็นแก้วละเท่าไหร่ เราก็ถามว่า ตึกเซโลตึกดอกโกตึกเกาะมะแก้วทลายปนมาน ตึกเซโลตึกดอกโกตึกเกาะมะแก้วทลายปนมาน แปลว่านมเย็นแก้วละเท่าไหร่นะฮะหรือถ้าเราจะบอกว่า นมเย็นเนี้ยหวานมาก นมเย็นนี้หวานมาก ตึกเซโลตึกดอกโกตึกเกาะนิพะอามนะ ตึกเซโลตึกดอกโกตึกกะนี่พะอามนะ นมเย็นนี้หวานมาก ภาษาไทยเพียงสองคำนะคะนมเย็น แต่ภาษาเขมร ตึกเซโลตึกดอกโกตึกเกาะ ตึกเซโลตึกดอกโกตึกเกาะแปลว่า นมเย็นค่ะ วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ โปรดติดตามรายการของเราตอนต่อไปนะคะ ส้มจุ่มเรียบเลียจ้า
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา